ภาพยนตร์ สัปเหร่อ มาแรงอย่างต่อเนื่องเดินหน้าสู่ หกร้อย ล้านจากฝีมือการกำกับของต้องเตและ ทีมงานไทยบ้านมากคุณภาพ ทุบสถิติแห่งปี สัปเหร่อ ภาพยนตร์จากจักรวาลไทยบ้านจากผลงานการกำกับครั้งแรกของต้องเตทิติ ซึ่งเข้าฉายไปเมื่อวันที่ ห้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ก้าวสู่อันดับหนึ่ง ภาพยนตร์ไทยที่ทำรายได้เปิดตัวทั่วประเทศสูงสุดประจำปีนี้ ด้วยตัวเลขสูงถึง หกสิบห้าจุดแปด ล้านบาท และหลังจากเข้าฉายได้เพียง ห้า วันเมื่อวันที่ สิบ ตุลาคมสามารถกวาดรายได้ทะลุ หนึ่งร้อย ล้านบาทเป็นที่เรียบร้อย พร้อมพุ่งทะยานต่อเนื่องรายได้จากการฉายทั่วประเทศไทยมุ่งสู่ สี่ร้อย ล้านแล้วและล่าสุดในวันที่ ยี่สิบเจ็ด ตุลาคมมุ่งหน้าสู่ หกร้อย ล้านภายใน ยี่สิบสอง วันเท่านั้น เรื่องย่อสัปเหร่อ ภาพยนตร์เรื่องนี้เป็นผลงานการกำกับของต้องเตทิติศรีนวล เรื่องราวเกิดขึ้นในหมู่บ้านโนนคูน เล่าชีวิตของเจิด นฤพลใยอิ่ม หนุ่มวัย ยี่สิบห้า ปีที่เรียนจบกฎหมายหวังไปสอบเป็นทนายหรือปลัดอำเภอ แต่พ่อ อัจฉริยะศรีทา ที่ทำอาชีพสัปเหร่อมีอาการป่วยเขาจึงต้องมาช่วยทำงานแทนทั้งที่กลัวผีมาก อีกด้านหนึ่งเล่าชีวิต เซียง ชาติชายชินศรี ชายหนุ่มที่ยังทำใจไม่ได้เพราะแฟนเก่า ใบข้าว สุธิดาบัวติก ได้เสียชีวิตไปจึงพยายามหาวิธีด้วยการศึกษาทฤษฎีต่างๆ เพื่อที่จะได้พบเธอในโลกหลังความตายแต่กลับไปพบพ่อของเจิดที่รอการทำพิธีถอดจิตไปโลกความฝัน ซึ่งพ่อเจิดเป็นเพียงคนเดียวที่สามารถทำพิธีถอดจิตเลยนำมาสู่ข้อแลกเปลี่ยน เซียงต้องมาช่วยเจิดทำอาชีพสัปเหร่อ ภาพยนตร์เรื่องนี้ไม่ใช่แค่แนวสยองขวัญเห็นผีแต่สอดแทรก comedy ความ feel good ที่ผู้ชมต่างกล่าวเป็นเสียงเดียวกันว่า แตกต่างจากหนังผีที่เคยมี ที่สำคัญคือยังแฝงไปด้วยข้อคิด และสะท้อนวัฒนธรรมบางอย่างที่หลายคนอาจจะไม่เคยได้เห็น หรือถูกลืมเลือนไป